มีวิธีการบูชาในสมุดสวดมนต์ค่ะนะคะกำไรอีกแบบหนึ่งครับกำไรอีกแบบหนึ่ง กำไรอีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่งข้างล่างเลยที่เป็นหลวงพ่อ
อ๋อ
เอาว่า
กำไรคาบแก้วเหรอซื้อให้แฟนเหรอคะ
คาบแก้วเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะเอาให้เอาวะ
ฮะ
จะเอาไหม
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างคนน่ะ
เอามาเอามาก็ได้
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวปล่อยรัฐไอปล่อยเลขทูปรอบดึกก่อนแล้วก็ปล่อยรัฐบาลนะคะปล่อยรัฐบาลสองตัวเลข ซี เอ็ม ซี นะคะที่หน่อยกับแม่ไปจุดขอเนาะนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ทีเดียวพร้อมกันเลยเดี๋ยวหน่อยเขียนทีเดียวให้พร้อมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะเลข ธูป ดาว บวกนอย มันไม่ค่อยชัดเดี๋ยวหน่อยเขียนให้เลยเนาะนะคะแล้วก็เลขรัฐบาลไทย เอ่อ เลขรัฐบาลไทยนะคะ เลข ซี เอ็ม ซี ซื้อกับใครไม่ปังก็ลองมาซื้อกับนิดหน่อยดูนะนะคะมีคนถูกรางวัลที่สองกับหน่อยแล้วนะนะคะสิบสองใบเนี่ยสองสามงวดก่อนโน้นนะคะรางวัลที่สี่สามตัวสองตัวก็เยอะเลยนะคะมาอุดหนุนลอตเตอรี่กับหน่อยได้ อ๋อใช่ใช่กำไรคาบแก้วเท่าไหร่ครับกำไรคาบแก้วนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวแม่เอาขึ้นมาให้ดู เลขเสียมซีซี โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเดือนสิบหกสี่ นี้หนึ่งทับสิบเอ็ด มาเดี๋ยวหน่อยจะให้แฟนเพจแคปก่อนแล้วก็มา TikTok นะคะตอนนี้แฟนเพจมียอดยอดแชร์เท่าไหร่คะ นี่น้องเพนพิชาปังมากวันนี้ได้เท่าไหร่ลูก วันนี้ได้กี่แสนนะ ป๊อดเพื่อนได้สามตัวน้อย คักอีหลีนะคะแฟนเพจนะคะพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาได้เลย TikTok พิมพ์รอไว้เลยค่ะเดี๋ยวหน่อยจะให้แคปแล้วนะคะเดี๋ยวหน่อยจะให้แคปแล้วเลขทูปหน่อยไม่ได้ให้แคปมันซิดมันมองไม่เห็นเลยเขียนให้พร้อมรัฐบาลไทยเลข ซี เอ็ม ซี ที่หน่อยไปทำบุญวัดหลวงพ่อสูงนะคะทั้งตัวหน่อยแล้วก็ตัวแม่ขอพรปู่ในงวดนี้แล้วตัวเลขมันออกมาพร้อมกันเลยนะนะคะ สิบเจ็ดนะคะโหยแฟนเพจอ่ะน้อยใจนะคะคนดูตั้งเยอะมียอดแชร์แค่นี้เองช่วยแชร์อีกหน่อยนะคะช่วยแชร์อีกหน่อยนะคะ ช่วยแชร์อีกหน่อยเด้อนะคะ
ไม่ใช่ไม่เห็น มันขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อืม
นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาก็หน่อยเอาขึ้นมาแล้วใช่ไหม มีข้อมือนะใช่
น้องไอซ์พอดีว่าหาไม่เจอ ผู้ช่วยกลับบ้านไปแล้วแม่หาไม่เจอพี่ก็ไม่ได้ลงไปเดี๋ยวหนูดูของจริงกับน้องแอดมินได้เลยนะเป็นกำไลคาบไหมทองนะคะตัวเรือนทำจากสแตนเลส พรีเมียมชุบด้วยทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ประดับไปด้วยหินไหมทองช่วยในเรื่องของความร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็องค์พ่อปู่พญานาคสามร้อยเก้าสิบเก้ายังไม่รวมส่ง
ตัวนั้นหรือเปล่า
นะคะนี่มันจะทรงแบบนี้เลยค่ะทรงแบบแหวนนี้เลยอ่าเนี่ยค่ะทรงแบบแหวนนี้เลยแหวนก็เหมือนกันนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะตัวเรือนนะคะเหมือนกันแต่ตัวนี้พิเศษตรงฝังเพชรตรงหัวลำตัวแล้วก็หางนะคะ
อืม
โอเค อ่ะนะคะแฟนเพจนะแฟนเพจแคปนะคะ ป๊าดน้องเพนพิชาบอกว่าแสนเจ็ดบวกเจ็ดหมื่นห้าสองแสนสี่ป๊าดปังอีหลีสุดยอดสุดยอดนะคะแล้วใครที่อยากจะทำนายความฝันกับแม่อย่าเพิ่งออกไปไหนเด้อ
เหมือน สามตัวจะรู้กันเนี่ย ได้เป็นแสนเลย
อืม อ่ะนะคะเลขทูบดาวนอยตามนี้เลยแล้วก็เลขรัฐบาลไทยเลขซิมซีนะคะที่หน่อยกับแม่นะคะไปจุดขอพรปู่นะคะหลวงปู่แล้วเป็นตัวเลขเดียวกันเออก็ต้องบอกว่าเป็นความบังเอิญแล้วก็ไม่แน่อาจจะเปิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้อ่ะหน่อยนับหนึ่งถึงสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านิดเก้าหน่อยเก้าจอยเก้าจิ๊บสิบโอ้มีหลาย
ปูแหวกศอก ปูท่าน
step ด้วยเว้ยอ่านะคะ TikTok ค่ะเป็นฝั่งของ TikTok แล้วค่ะใครล้างจานนะคะใครอาบนมอาบน้ำใครทำอะไรอยู่รีบมาเลยค่ะจะให้แคปแล้วนะคะแนวทางในกระดาษนี้เป็นเลขตูบของดาวแล้วก็นอยแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเป็นเลขซิมซีที่หน่อยไปทำบุญกับแม่แล้วขอพรแล้วตรงกันนะคะมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆนะคะ
มันตรงกับ หลวงพ่อดังด้วยเนี่ย
ฮะตรงกับหลวงพ่อดังด้วยเหรอ
โอ้ ตรงกับพ่อหลวงพ่อดังรีบไปซื้อเลยนะจะอั้นนะ
อ่า
รีบไปซื้อ
แม่บอกว่าอันแน่นอนตัวเนี้ยอันแน่นอนแม่บอกว่าไปตรงกับหลวงพ่อที่ดังอยู่ใน
เออ รีบ
YouTube ที่แกเคยถูกสามตัวตรงหลวงพ่อนิรนามนะแม่เนาะ
เออที่ที่
หลวงพ่อนิรนามที่ที่เขาคุยกับน้ำเชียร์พี่น้ำเชียร์อะไรอะค่ะ
ที่ว่าถูกงวด ที่แล้ว ตรงกันเลย
อ่ะ
ตรงเปี้ยเลยอ่ะ
อ่ะโอเคนะคะ
รีบไปซื้อเลยนะอั้นเลยนะ
เลิศเลิศจ้าสวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ อ่ะนะคะ TikTok แคปนะ โอเค นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้านิดเก้าหน่อยเก้าจ้อยเก้าจิต สิบไอ้ยะ มีหลาย step ด้วยเว้ย <laughs> มีหลาย step มีหลาย step มาก ใครที่อยากจะให้เสด็จแม่ทำนายความฝันไม่แน่นะคะ ความฝันของคุณ